ข่าวหลวงปู่สมชายป่วยไข้อยู่ ลูกศิษย์รู้และโยมญาติไม่ขาดสายมาเฝ้าดูอาการทุกวันไป บางคนก็ร้องไห้ หน้าห้อง ไอซียู เห็นญาติโยมมาเยี่ยมท่านฝืนยิ้มญาติโยมอิ่มเอิบใจ ไม่หดหู่ ได้รอยยิ้มหลวงปู่ท่านใครจะรู้ซ่อนความเจ็บปวดอยู่ ซึ่งภายใน หลวงปู่ปลอบสานุศิษย์อย่าคิดมากหลวงปู่ยังไม่จากไป ง่ายๆให้ทุกคนทำใจ ให้สบายการเกิดแก่เจ็บตายเรื่องธรรมดา เมื่อวันเข้าพรรษา น่าสงสารหลวงปู่ท่านบอกหมอ ขอเถิดนะ ขอกลับไปให้โอวาทโยมญาติที่มาอุบาสกอุบาสิกา และพระเณรแพทย์อนุญาตให้หลวงปู่ผู้เป็นอริยะ กลับมาอบรมเณรพระ ให้รู้เห็น นั่งไม่ไหวร่างกายไว้โอนเอ็นต้องครึ่งนั่งครึ่งนอนอ่อนกำลังเสร็จภาระหมอรับ ให้กลับสถาน ไปยังโรงพยาบาลตามหมอสั่งหลวงปู่หันหลังหันหน้า ละลาละลังท่านห่วงใยหลายอย่างดังประรบ ความเจ็บป่วยหลวงปู่ดูสาหัส หมอส่งตัวไปศิริราชยังไม่จบ เส้นโลหิตหัวใจ ที่ได้พบ โรคไตเสื่อมมาสมทบ อีกอาการจะมีกี่โรคกี่เรื่องไม่เคืองคุณ แต่เรื่องบุญหลวงปู่ธรรมพร้อมกรรมฐานเจริญสมาธิภาวนา ทุกคืนวัน นั่งไม่ไหวท่านก็นอนภาวนา หลวงปู่ยังห่วงใย อีกหลายด้านตำรวจทหารนักเรียน นักศึกษา ถามลูกศิษย์อยู่ประจำคำสัญญาทั้งข่าวสารและโยกยาแจกเขาหรือยัง ทุกลมหายใจของหลวงปู่เป็นผู้ให้ทั้งชีวิตจิตใจ ให้ทุกอย่างแต่โรคร้ายหรือก็ไม่ ได้เบาบางเปลี่ยนโรงพยาบาลอีกครั้งสิทธิ์หวังดีโรงพยาบาลวิชัยยุทธ ก็สุดในยอดตรวจเช็คโดยตลอดอย่างท่วนทีพบอีก7โรคร้ายไม่ปราณีแต่บุญยังมีให้หลวงปู่อยู่ได้อีกนานหลวงปู่สู้โรคภัยมาหลายพศ หลวงปู่ไม่เคยท้อ เลยหนอท่าน ท่านเดินทางระหว่างวัด กับโรงพยาบาลทั้งผ่าตัด นัดวันการล้างไต หลวงปู่มีมรณสติ มิประมาททุกโอกาสประกอบบุญเพิ่มพูนไว้หลวงปู่บอกให้เร่งทำบุญจะตามไป ผลที่เราจะได้ คือบุญทาน18 มิถุนายน18 มิถุนายนศิษย์ทุกคนทราบหลวงปู่ท่านลาลับดับสังขารญาติโยมทำใจมา เวลานานเห็นท่านทรมานมานานปีพ.ศ. 2548 นั้นสานุศิษย์จำมั่นถึงวันนี้ หลวงปู่จากเราไป ได้7 ปี ถึงวันนี้ยังมีหลวงปู่อ อยู่ในใจ เล่าความหลังครั้งงานศพไม่จบสิ้น ณ วัดเทพศิรินทร์จัดงานใหญ่ ได้รับพระมหากรุณาไว้อาลัย ในหลวงได้พระราชทานน้ำสรงศพ พร้อมด้วยเกียรติยศโปรดยกย่อง พระราชทานหีบทองของเครื่องครบ สมเด็จพระสัง